สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนพธีรามากมานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าอ้นค่ะ มาจากคณะครุศาสตร์สาขาเคมีศึกษาค่ะ รหัสนักศึกษา 04 ค่ะ คลิปนี้นะคะอ้นจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการมีสุขภาพที่ดีค่ะ ก่อนที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนะคะอ้นเชื่อเลยว่าเราต้องมีวินัยในตัวเองก่อนค่ะ การมีวินัยนะคะจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีค่ะ เพราะเราจะคุมอาหารได้ เราจะหมั่นออกกำลังกาย และวันนี้นะคะอ้นเนี่ยมีเคล็ดลับ 10 เคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆในการดูแลสุขภาพกันค่ะ เคล็ดลับที่1นะคะก็คือการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ ง่ายๆเลยนะคะก็คือเราควรรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วย ผักผลไม้เมล็ดธัญพืชและโปรตีนที่ไม่ติดมันค่ะ สามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังได้ค่ะ เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวานค่ะ เคล็ดลับที่2นะคะก็คือการนอนหลับให้เพียงพอค่ะ ช่วยควบคุมฮอร์โมนที่ควบคุมอาหารและเผาผลาญ และมีบทบาทในการเรียนรู้ค่ะ เคล็ดลับที่3นะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญของการดูแลสุขภาพอยู่แล้วค่ะ เพราะจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ย แข็งแรงมากขึ้น และช่วยปรับปรุงสุขภาพของเราให้ดีขึ้น ทำให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรง กล้ามเนื้อของเราก็แข็งแรงด้วยค่ะ เคล็ดลับที่ 4 การดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8-10 แก้วต่อวัน ช่วยในการทำงานของร่างกาย เช่น การย่อยอาหาร การเผาผลาญ และยังช่วยรักษาผิวหนัง และเล็บผมของเราด้วยค่ะ เคล็ดลับที่ 5 การปรับวิธีคิดของเราให้เหมาะสมเพื่อสุขภาพที่ดี ก็คือการที่เราลดความเครียด คิดแต่สิ่งดีๆ ช่วยจะทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้น และก็สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นตามมาด้วยค่ะ เคล็ดลับที่ 6 นะคะก็คือการ ทำสมาธิและการปล่อยวางจากความเครียดค่ะ การทำสมาธินะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากนะคะ ก็คือเช่น ช่วยลดความดันโลหิต ปรับปรุงการทำงานของภูมิคุ้มกัน และทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ดีมากขึ้นค่ะ เคล็ดลับที่ 7 การใส่หน้ากากอนามัยและการล้างมือบ่อยๆ เมื่อออกไปที่สาธารณะค่ะ ค่ะ เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าโลกของเราเนี่ยมีการระบาดของโรคโควิด-19 นะคะทำให้เราเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อนะคะ ไม่ให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ เคล็ดลับที่ 8 นะคะ ก็คือการทานอาหารเสริมค่ะ การทานอาหารเสริมนะคะ เป็นการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งง่าย ๆเลยค่ะ คือการทานอาหารเสริมเนี่ยเราจะได้รับวิตามินและสารอาหารที่เราขาดไปค่ะ เช่นธาตุบางชนิดนะคะ ที่เรากินอาหารแล้วอาจจะไม่ได้รับ แต่ถ้าเราทานอาหารเสริมที่มีธาตุนั้นไป เราก็จะได้รับค่ะ เคล็ดลับที่ 9 งดดื่มสุราของมึนเมาและบุหรี่ค่ะ ค่ะอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าการดื่มสุรา การไปมั่วบุหรี่และสิ่งมึนเมาเป็นสิ่งไม่ดี อย่างนั้นนะคะเราควรหลีกเลี่ยงการ ดื่มสุรา การดูดบุหรี่และการไปมั่วของมึนเมาค่ะ เพราะสิ่งพวกนี้นะคะจะทำลายร่างกายของเราทั้งในระยะสั้นและระยะยาวค่ะ และเป็นสาเหตุของการเกิดโรคร้ายๆต่างๆค่ะ เคล็ดลับที่ 10 ก็คือการเข้ารับตรวจสุขภาพ เป็นประจำนะคะ ก็คือเป็นการที่เราจะไปตรวจสุขภาพของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคอะไรนะคะ คือเราจะได้ดูและเราจะได้รักษาทันท่วงทีค่ะ และท้ายคลิปนะคะอ้นนะคะก็จะมีการดูแลสุขภาพจิตอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือการได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ เป็นการที่เราเนี่ยดูแลสุขภาพจิตอย่างหนึ่งค่ะ เราจะไม่รู้สึกว่าเราเนี่ยโดดเดี่ยวเราจะได้ร่าเริงชีวิตของเราสดใสค่ะเรามีไปเจอไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่เซรีห้างนะคะ นี่นะคะก็คืออาหารที่อ้นชอบกินอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือ Dairy Queen ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ถ้าเราพาตัวเองไปในที่ที่มีความสุขชีวิตของเราก็จะมีความสุขไปด้วยค่ะ